สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ โอ้ ฝนตกบักอย่างใหญ่อย่างมีครับผมพี่น้อง เมื่อคืนนี้ ตกบ่เซาเลยครับ พามายามบั้งลันครับ โอ้ ตกแฮงเลยพี่น้อง จริงเด้อเนาะ บั้งลันเฮา ใส่ไว้ข้างทางเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นเนาะบัดนี้ ตกกระดอกกระเดี่ย ตกแฮงพร้อมเลยครับบัดนี้เมื่อคืนนี้ ตกบ่เซาเลย บั้ง มันเหยื่อของปลาไหลเนาะบัดนี้ เอาปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล โอ้ ยังย่านบ่ได้ถ่ายอยู่ครับมื้อนี้ บ่ถ่ายมื้อนี้บ่มีคลิปลงเลยเด้ครับ เอามานี่ก่อน โอ้ เทื่อผมสิหยุด เทื่อผมสิหยุด เทื่อผมสิได้มาถ่ายคลิปครับผมพี่น้อง โอ้ ยากหลาย <coughs> ผมเฮ็ดงานบัดนี้มันได้เข้าเวรแล้วครับพี่น้อง มันได้เข้าเวรยามมื้อคืนพร้อม เพื่อสิได้หยุดเด้บัดนี้ บ่มีนะครับ บั้งเนี่ย ปลาไหลออกสาบ่ ออกไฮ่นาบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ อยู่ไฮ่นาอีกหลังหนึ่ง ฝนก็ตก โทรศัพท์ก็สิเปียกเด้อบัดนี้ โอ้ แม่นเนาะครับ ฝนตกเด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นสาบ่ ยิบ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 อยู่นี่ ไปใส่ผ้ากันฝนมาพี่น้อง มึงอยู่ไฮ่นาดู มีซีรีส์พี่น้อง เอ้า ไปครับ ตกจังใดกระดอกกระเดี่ยบุ ตกเบิดคืนเลยเด้พี่น้อง เบิ่งน้ำห้วยเด้ ห้วยเด้ <coughs> เอ้า โอ้ ย่านโทรศัพท์เปียกกะพ้องกันเด้บัดนี้พี่น้อง เชิบ โอ้ เชิบ โอ้ ตัวไข่อยู่พี่น้อง ตัวไข่อยู่ แล้วผมจะได้ถอดอันผ้ากันฝนก่อน ผมย่านเสียงมันดัง เสียงไมค์มันสิดังโคกคักโคกคัก นี่ล่ะพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ไป โอ้ ฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ ผมมาใส่มื้อวานเนี่ย ผมมาใส่แดดเปรี้ยงๆ อยู่พี่น้อง 4 โมงกว่า บัดใส่ไปได้วาง 10 หลังนี่แหละพี่น้อง ฝนตกบัดนี้ แหล่มาบักอย่างไง ฟ้าวบักอย่างไงบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเนาะ บั้งลันผมบัดนี้ อุ้ย ไก่ครับ เสียน้ำเปียดๆ อยู่นี่ โอ้ คันมีโตก็ตายแล้วครับ แนวนี้ มันสิมีโตบ่เท่านั้นพี่น้อง บ่มีแล้วครับ ฟ้าวบักอย่างไงพี่น้อง วัน ทั้งใส่ แล่นใส่เอา ฝนตกบักอย่างไง โอ้ เป็นตาหน่ายเนาะพี่น้อง โอ้ จักว่าจั่งใด อีกหลังหนึ่งอยู่พุ้นครับ อยู่ไฮ่นั่นพุ้น เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ตกเดิก ที่อยากตกยามมื้อเว็นแหล้วครับผม 5 โมง เช้าบัดนี้ ว่าจะไปไต่เขียดว่าซั่น มันหลักเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย ประมาณตี 1 ก็ตกอีกบัดนี้ ตกบ่เซาเด้บัดนี้พี่น้อง จนฮอดเช้า โอ้ จะเป็นจั่งใด มื้อนี้ละแดดเบิดมื้ออยู่ ว่าค่ำมาจั่งใด ครึ้มบักอย่างไงบัดนี้ แหล่มาแหล่มาตกบัดนี้ โอ้ บ่มีดอกพี่น้อง ฟ้าวไหลใส่นำไฮ่นาไปทั่วทีทั่วแดนละ บ่ได้หาสาแล้วครับ อันนี้ยังตกบ่เซาอยู่ เอาไปพี่น้อง หลังหน้าพุ้นละ เออ โอ้ ฝนเพิ่งเซาตกเด้พี่น้อง ยามมาหลายหลังแล้วล่ะ ฝนส่งตกแฮงไว้ว่าหั่น ผมบ่ได้ถ่าย มาครับ เบื้องหลังนี่ โอ้โห บั้งลันผมอยู่ไสเนาะบัดนี้ ท่วมเลยครับผมพี่น้อง เออ อึ๊บ โอ้ เบาแว่งๆ อยู่ นะครับผมพี่น้อง ฝนตกดิ ฝนบ่ตกดิ ผมบ่ได้ถ่ายมื้อหนึ่ง ยามมาหลายหลังแล้วครับ บ่ได้ ผมก็เลยบ่ได้ถ่าย ฝนตกพร้อม โอ้ ไปครับ โอ้ เสนอบั้งลันมัน โอ้ ผมใส่ไปเลาะไหนล่ะบัดนี้พี่น้อง บ่เห็นเนาะ โอ้ นี่ โอ้ เป็นจม บ่เข้าเลยครับผมพี่น้อง แต่มันก็แห้ง ยามแล้งมันแห้งครับหม่องนี้ บ่ค่อยมีน้ำนะครับ โดนปีที่สิมีน้ำ ล็อกนะ มันเป็นล็อกข้างไฮ่นาครับผม เอาไปครับ โอ้ พี่น้อง มาหมานสองหลังสุดท้ายครับ <laughs> บั้งลันเป็นหอบพี่น้อง หมานสองหลังสุดท้าย โอ้ ผมละงึด มันก็ได้ปลาไหลสองตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ประมาณสองหลังสุดท้าย เบิ่งแล้วบั้งลันเป็นหอบพี่น้อง เขาก็ได้สองตัว ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง เอาพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เอาเบิ่ง อันดู หนึ่ง เอา มันปลาไหลมันเหยื่อนี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมเทียบมันก็เด้อ มันเหยื่อของปลาไหล โอ้ โอ้ ปลาไหล มันขดครับพี่น้อง มันขด โอ้ นี่ครับพี่น้อง มันขดครับ <laughs> โอ้ย มันเด้อ พุทธว่าเด้อ พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ได้ปลาไหลอยู่ ฝนก็ตกบ่เซาเด้อหน่อย โอ้ ได้จบเจือเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย โอ้ย ย้อนแสงครับพี่น้อง ย้อนแสงครับ เอ้า พี่น้อง <laughs> เกือบเหี่ยวแล้วครับผมพี่น้อง เกือบมันได้ปลาไหลสองตัวนะ บั้งลัน 20 กว่าบั้งครับผมพี่น้อง ประมาณสองหลังสุดท้าย อยู่สระนี่ครับผม สระนี่ผมบ่ได้มาใส่หลายปีแล้วนี่พี่น้อง 2 ปีแล้วมั้ง 3 ปีแล้วมั้งที่ผมบ่ได้มาใส่ นี่ครับผมยังหมานคือเก่า ได้สามตัวครับสระนี่พี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆ เอ้า ขอบคุณครับที่ติดตามที่คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่มีหยังหลายดอก แต่สิพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆครับ หยุดจั่งสิได้ลงแหละพี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดงานเข้ากะครับผม เฮ็ดเป็นกะเนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่บ้านนี่แหละครับผม เฮ็ดงาน อบต.
เฮ็ดเป็นกู้ชีพครับผมพี่น้อง เป็นกู้ภัยนะพี่น้องนะ มันได้เข้าเวร หยุดจั่งสิได้มาครับผมพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ พอได้อยู่พอได้อยากอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ เกิดมันเหี่ยว ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับ